พี่หมวยค่ะ วันนี้พาไปกินกระเพาะปลาที่แผงลอย กระเพาะปลาเจ้าดังอำเภอเบตงค่ะ
อุ้ยเจอเจ้าของพอดีเลยสวัสดีค่ะ อันนี้กระเพาะปลาเจ้าดังเบตงนะคะ เออ เจ้าดังเจ้าเก่าเลย นี่โอ้ยมาทัน โอ้ใส่ถ่านด้วย อันนี้จะอุ่นตลอดเวลาเลย
หอยเย็นไม่ได้ หอยเย็นมันจะไอ้นี่
กระเพาะปลาเจ้านี้นักท่องเที่ยวมาเลเซียชอบมากๆค่ะ พี่หมวยก็ชอบมากๆเช่นเดียวกัน เห็นแล้วพี่หมวยก็หิว ยังไงก็ต้องจัดสักชามค่ะ
อันนี้กระเพาะปลาเปิดมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เปิดมาก็ร่วมๆเกือบ70 ปีแล้ว
40 ปีแล้ว70
ครับผมรุ่นสองนะ
โอ้โหรุ่นสอง
ครับรุ่นสอง
คนนี้รุ่นสามค่ะ อันนี้รุ่นสาม
ตั้งเหรอตั้งชวน
อ่า
อันนี้รุ่นสามชวน
ว่างๆมากินได้นะครับ
<laughs>
ร้านอยู่ที่แผงลอย ครับ
ค่ะ
6 โมงครับ
เปิด6 โมงเช้า ปิดตอนไหนปิดตอนไหน
ปิด 11 โมง
11 โมงต้องมาก่อน11 โมงนะคะเพื่อนๆ อันนี้สาขาสอง
สาขาหนึ่งอยู่ข้างบน
อ๋อ เดี๋ยวพี่หมวยตามไปดูสาขาหนึ่งโอเคสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ